ต้นฉบับคลิปจากสั่งสั่งโคมาจีให้ถึงภาคไทยโดยคุณอโดครับผม เฮ้ยมันอยู่นั่นปราณวายุกระบวนท่าที่หนึ่ง
อัญเชิญปีศาจงู กูยังไม่ได้โชว์ของเลย
เขาจะพามั่งดิ
กระกระสวัสดีจัง
อาจารย์เฮ้ยประสาทนี่มันอะไรเนี่ย
วันเกิดกูลูกน้องไม่ไปมาสักคนเมย์ไปเลนกาสุว่าจะไปแย่งคลิปหาพ่อมึงฮะ
เฮ้ย
เหงาจุงเบย แม่งไม่มีเพื่อนเขาเหมือนเสาหลักวาลีเราเป๊ะเลยว่ะ นักโก
กระบวนท่า60
อะไรเนี่ยหลายรอบแล้วนะมึงจะอยู่มึง
ไอ้ วีมันไปป๊อปแล้วก็ปูมแล้วก็พุ่งปุ๊บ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 แล้วก็ตูมบูมแล้วก็ทำได้เองตัว
จริงแม่ง กูละเครียด อาจึงเร็วสิลูกทำอะไรอยู่เนี่ย แดกเข้าตา
ประชุมกันต่อไปเถอะฉันน่ะต่างจากพวกนายกูบอกให้มึงเข้ามา และแล้วกิยูก็ได้ตายจากไปอย่างสงบสุขก็เฮียละ
ใครโทรมาเนี่ยรับโทรศัพท์แป๊บมานี่ดิอะเหยอะนั่นใครพูดฮะ
นี่ผมเองนะครับเมียผมเพิ่งตาบอดไปรบกวนขึ้นมาที่บ้านผมได้ไหม ได้แช่น้ำสบายๆคุณกิยูเข้าร่วมการสั่งสอนด้วยครับ <laughs> อย่ามายุ่งกับกู
คุณกิยูจะไปไหนครับเข้าร่วมการสั่งสอนเถอะมานี่
ปล่อยไปทันจิโร่
อย่างนี้ต้องเข้มวิชาแปลงร่าง
ซาบิโตะ
ตบแม่งทันจิโร่ต่างหากครับ
แล้วมึงปลอมตัวทำไมวิ่งสุดชีวิต
จะหนีไปไหนกันเหรอ มาตามมาแล้วหนีไม่พ้นหรอก อะโธ่
พักฟื้นเสร็จแล้วในทันจิโร่เข้ามาฉันจะฝึกให้นายเองอาจจะเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยทันจิโร่
อีกนิดอีกนิด
เฮ้ย
อีกนิดได้ละ
มึงทุบกระโหลกกูไว้ในพักญาติเราลงใช่ไหมอย่าเข้ามาอย่า
อย่า ไอ้รังแกคนพิการไม่ต่ออย่า
อย่า